ช่วงนี้เนี่ยเกมอัปเดตโคตรบ่อย อัปเดตบ่อยเกิน อัปเดตเอาซะผมเนี่ยตามแทบไม่ทันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ คือ skin สัก skin เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น skin ของผลสายฟ้า ไม่ว่าจะเป็น skin ของผลเพชร ไม่ว่าจะเป็น skin ของผลเพน ผมก็ยังไม่ได้เลยสัก skin ผมก็สุ่มไปเยอะอยู่นะ แต่อัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยผมทำการได้อะไรมาบ้าง หนึ่ง ผ้าคลุม สอง สีฮาคิ และก็สาม เบ็ดตกปลา คือนอกนั้นเนี่ยผมไม่ได้อะไรมาเลย อย่างเช่น skin อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้มาเลย ผมก็สุ่มไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันดวงเกลือๆยังไงก็ไม่รู้ มันก็ดวงเกลือเกิน ไหนๆก็ไหนๆแหละ ขอทำการเดินทางมาสุ่มผลปีศาจดูดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น skin ของผลนก ถามว่ามันเท่ไหม ส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ผลนกอยู่แล้วแหละ ผมก็เลยไม่ต้องการสักเท่าไหร่ แต่ผมอยากได้ผลอะไรที่มันโหดๆมาดูดิว่าผมจะได้ผลอะไร แต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห เกือบได้ผลบิ๊กมัม แต่ดันได้ผลแมกมามาเฉยเลย อีกนิดเดียวเท่านั้น เกือบได้ผลบิ๊กมัม เฮ้ย แย่แย่แย่คือถามว่าเบ็ดตกปลาอันใหม่สวยไหม ผมก็บอกได้คำเดียวเลยว่ามันก็สวยอยู่นะ แต่เอาตรงๆ ผมขี้เกียจทำการตกปลาครบหนึ่งร้อยรอบ และก็ไปทำภารกิจที่โลกสาม ดูเอฟเฟกต์มันดิ เอฟเฟกต์ดวงตามันเหมือนกับเพนในเรื่องนารูโตะเลยว่ะ จงสัมผัสความเจ็บปวดกลางอาณาเขต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องเลย เอาง่ายๆครับผม มันก็เหมือนกิจกรรมโอนิโทเค็นนั่นแหละ คือทำการตกปลา และก็ทำการไปตีบอส และก็ทำการเอาโทเค็นไปสุ่ม มันก็เหมือนกับกิจกรรมโอนิโทเค็นนั่นแหละ แค่มันเปลี่ยนสีเฉยๆนะ ไหนดูดิว่าบอสเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางไปต่อสู้กับบอสเลยละกัน ไหนมาดูดิว่าบอสมันจะโหดหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเลือดบอสมันเยอะจังวะเนี่ย เลือดบอสมันก็เยอะเกิน มันจะเยอะไปไหน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้ผลพระ และก็หมัดแวมไพร์ผมเนี่ย ทำการเข้าไปต่อสู้กับบอส แต่เดี๋ยวก่อนนะ ที่แรกก็นึกว่าบอสมันจะโหด แต่ดูเหมือนว่า damage บอสเนี่ย มันก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่หรอกนะ มาเลยเจ้าบอส เอาตรงๆป่ะทุกคนสำหรับผมว่าไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ ถ้าให้เทียบกับไอ้บอสโอนิโทเค็นที่ผ่านมา คือไอ้บอสโอนิโทเค็นเนี่ยมันใช้ skill โคตรแรง ขนาดผมใช้ผลพระนะ ผมก็ตายโคตรบ่อยเลย แต่ส่วนตัวผมว่าไอ้บอสตัวนี้เนี่ย damage มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ แต่ว่าเลือดมันเยอะ แต่ว่า damage มันก็แบบยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ก็เลยแบบยังไม่โหดสักเท่าไหร่นะสำหรับผม ไหนๆผมก็มีโทเค็นเยอะแล้ว ขอทำการมาสุ่มกันเลยละกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ผมอยากได้ skin เพนมากเลย คือมันน่าจะสวยน่าดูสีนี้เนี่ย สำหรับผมผมอยากได้มากเลย มาดูกันว่าสิบรอบนี้เนี่ยผมจะได้หรือเปล่า รอบที่หนึ่งจะได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห รอบที่หนึ่งก็เกลือเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มรัวๆไปเลยละกัน และผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการกดสุ่มรัวๆไปเลย มาดูดิว่าจะได้ skin ผลเพนหรือเปล่า คือเอาตรงๆ ผมก็สุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ส่วนมากจะได้แต่ของเกลือ และก็ได้แต่ของเกลือๆ เดี๋ยวก่อนนะ ดวงผมเนี่ยมันช่างเกลือเหลือเกิน และผมก็ได้ทำการกดสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะทำการได้ผ้าคลุมมาเฉยเลย เฮ้ย เอาว่ะ ได้ผ้าคลุมมาเฉย แต่ว่าผมอยากได้ skin ผลเพนมากกว่า แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวี่แววเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวก่อนขอหน่อยเถอะ skin ผลเพน ผมอยากได้กับเขาบ้างจัง แต่ดูเหมือนมันเนี่ยจะไม่มีวี่แววเลย เออ ขอหน่อยเถอะ ผมว่าสีนี้เนี่ยมันน่าจะสวยน่าดู แต่สุ่มไปยังไงมันก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆผมก็ได้ผ้าคลุมมาอยู่หรอก แต่ว่าอัปเดตที่แล้วผมก็ได้ผ้าคลุม มาอัปเดตครั้งนี้ผมก็ยังได้ผ้าคลุมมาอีก เดี๋ยวไม่คิดจะให้ skin ผลเพนผมหน่อยเลย ได้แต่ผ้าคลุม อัปเดตที่แล้วก็ได้ผ้าคลุม อัปเดตนี้ยังจะได้ผ้าคลุมมาอีก เฮ้ย มันก็แย่เกิน ตกปลาแก้เซ็งดีกว่า ช่วงนี้เซ็งๆ ดวงก็คือเกลือ อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะชิวไปไหนวะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าอัปเดตในครั้งนี้หมัดมนุษย์เงือกโคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว เย็ดเค เยี่ยวใส่กางเกง เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่ใช่ มาดูกันเลยดีกว่าว่าหมัดมนุษย์เงือกเนี่ยมันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะ การโจมตีธรรมดา โดยการคลิกซ้ายเนี่ย ดูดิ มันโคตรเท่เลย กระบวนท่าที่แปด ตดแตกดังสายน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มึงก็ช่างคิดได้เนาะ มามาดูกันเลยว่า skill Z เนี่ยมันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ท่าโคตรเท่ แต่ damage โคตรเบา ทำไม damage มันเบาจังวะเนี่ย และก็ตามด้วย skill X skill X เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่าจับ และก็ตามด้วย skill C แต่เดี๋ยวก่อน skill C โคตรเท่ วิชาหมัดยงชุน ตุ้ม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 โอ้โห skill โคตรเท่ว่ะ skill C เฟี้ยวจัด แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เห็นเขาบอกว่าหมัดมนุษย์เงือกเนี่ยมันสามารถทำ วี สาม ได้ด้วย ผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเดินทางมาทำกันเลยละกัน โดยการใช้ปลาไปตบหน้ากัน แต่ผมเอามาน้ำนะ เพื่อว่ามาน้ำผมเนี่ยมันจะตบแรงกว่า มาเลยยกที่หนึ่ง มาดูกันเลยว่ายกที่หนึ่งเนี่ยใครจะชนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ทีแรกผมก็คิดว่าเกมนี้มันน่าจะเล่นง่ายๆ แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าแรกๆมันก็ง่าย หลังๆเนี่ยมันโคตรยากเลย คือช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ง่ายอยู่หรอกครับผม แต่ว่าช่วงท้ายๆนี่ดิบอกได้คำเดียวเลยว่า เราจะต้องตาไวมือไวหูไวอะไรต่างๆครับผม แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยสบายๆเลยก็ว่าได้ แต่ว่าช่วงท้ายๆนี่ดิบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรกดดันเลยก็ว่าได้ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่มันก็กดโคตรยากเลยก็ว่าได้ หลอดสีเขียวมันก็เล็ก และก็มันก็หมุนโคตรเร็ว และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็แพ้อีกเหมือนเดิม รออีก สามสิบ นาที ผมถึงจะสามารถมาทำต่อได้นะผม ตอนนี้ยังไม่ได้แค่ skill C แค่ skill เดียว รอต่อไป
A few moments later.
มามาต่อยกที่สองกันเลยละกันมวยไทยคู่นี้ และผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการใช้ปลาเนี่ยทำการตบแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผมบอกได้เลยนะผมว่ายกที่สองเนี่ย ผมไปถึงจนรอบสุดท้ายเลยก็ว่าได้ และผมเกือบชนะ คือมันเหลือแค่หัวใจนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าผมกดพลาด ผมบอกได้เลยว่ารอบที่สองเนี่ย ผมเสียดายมาก และผมโคตรเสียดายมากเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ผมก็เกือบจะชนะแล้ว ทำไมกันวะเนี่ย
A few moments later.
มามาต่อกันเลยละกันยกที่สามแรกผมก็ได้ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม แรกๆมันก็ง่าย หลังๆมันก็ยาก แต่ว่าผมเสียดายรอบที่สองมากเลย เกือบชนะและอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่ารอบที่สามเนี่ยผมก็แบบโอ้โหเรือห่างไกลเลยแหละ รอบที่สามผมก็แพ้อีกเหมือนเดิม เฮ้ย มันจะทำยากทำเย็นอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย เริ่มโมโหแล้วนะเฮ้ย มันก็ทำยากเกิน รู้สึกเซ็งๆทำการมาสุ่มผลปีศาจเล่นๆดูดีกว่า เผื่อว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจดีๆบ้าง เผื่อว่าดวงมันจะดีบ้าง แต่มันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดแหละ จากโมโห ตอนนี้กลายเป็นโคตรโมโหเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมช่วงนี้ดวงมันเกลือได้ใจจริงๆ ทำอะไรมันก็ดวงเกลือไปหมด เฮ้ย แย่เกิน คือทุกคนผมพยายามทำไปประมาณสิบกว่ารอบ หรือว่าสิบกว่ายกแล้วนะทุกคน แต่ว่าผมพยายามทำแล้วทำอีก พยายามทำแล้วทำอีก พยายามทำแล้วทำอีก แต่ผมพยายามยังไง ผมก็ไม่สำเร็จอยู่ดีอะทุกคน ทำไมมันทำยากทำเย็นจังวะ skill C เนี่ย คือผมทำไปเยอะมาก พยายามทำยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี หรือว่าฝีมือผมมันยังไม่ถึงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมทำไปประมาณสิบกว่ารอบ ผมก็ยังไม่ได้อยู่ดี เอาตรงๆ เอาซะผมท้อแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผมจะได้หรือเปล่าวันนี้เนี่ย แต่ว่ามันทำยากจริง ผมทำไปโคตรเยอะเลยก็ว่าได้ มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี เอาซะผมท้อแล้วแหละ เออ ถ้ามันจะทำยากทำเย็นขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไว้ไปทำนอกรอบดีกว่า ผมพยายามและ พยายามเต็มที่และ พยายามแล้วพยายามอีก แต่ทำยังไง ผมก็ทำไม่ได้ เล่นเอาซะผมท้อแล้วแหละ พยายามทำยังไงมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ทำยากเกิน เฮ้ย ทำโคตรยากเลย เอาซะผมท้อแล้วแหละ หรือว่าฝีมือผมเนี่ย มันอาจยังไม่ถึงก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันทำยากจริงสำหรับผมเนี่ย ทำยากเกิน มาทุกคนมาดูกันเลยดีกว่า skill Z นะทุกคน skill Z เนี่ยมันก็จะเป็นท่าฉลามเนี่ยพุ่งออกมาช่วงท้ายนั่นเอง ก็เท่เอาเรื่องอยู่ และก็ตามด้วย skill X เลยแล้วกันนะทุกคน skill X เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิม แต่แค่ว่าเราเนี่ยจะสามารถผลักออกไปได้ ลากเข้ามาหาตัวเราเองได้ มันก็เท่เอาเรื่องอยู่ ส่วน skill C เนี่ยผมยังไม่ได้มา เป็น skill ที่ผมโคตรจะหัวร้อนเลยก็ว่าได้ ยังไม่ได้มานะ มันก็ยังเป็น skill เหมือนเดิมอยู่ skill C เพราะว่าผมยังไม่ได้มา เฮ้ยเศร้า มาไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะจบคลิปผมขอทำการมาสุ่มสักสิบรอบเลยแล้วกัน และผมก็ไม่รอช้าแล้วกันทำการกดสุ่มแบบรัวๆไปเลยสิบรอบ มาดูดิว่าผมเนี่ยจะได้ skin ของผลเพนหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ รอบที่หนึ่งจนถึงรอบที่เก้าผมดันได้ อี พี คูณสอง และก็ได้เงิน และก็ได้ อี พี คูณสอง และก็ได้เงิน ได้สลับกันไปได้สลับกันมา เอาตรงๆทำไมมันเกลืออย่างนี้วะเนี่ย แต่ว่ารอบที่สิบคือผมไม่คิดหรอกนะว่าผมจะได้หมวก แต่ดูเหมือนว่ารอบที่สิบผมจะได้หมวกเฉยเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มารอบสุดท้ายด้วย แต่ว่าผมอยากได้ skin ของผลเพนว่ะ แต่มันยังไม่ได้ซะงั้น เฮ้ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลาคนดูทุกคนนะครับผม บายบายผมจุ๊บๆไปละ